ครับสวัสดีครับ ยังไงครับ
ครับสวัสดีครับ
น้องเจี๊ยบครับสวัสดีอ้าวพี่น้องวันนี้อนันต์ทัวร์
สวัสดีค่ะ
พาพ่อแม่เอ่ยน้องมาเบิ่งเอางัวอยู่สง่าฟาร์มนะครับนี่ครับสง่าฟาร์มมันนี่งัวหลายครับพี่น้องอยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับเนาะ เมืองบ้านเบิ่งเอาครับวันนี้มักตัวใดเด้อครับเบอร์ผมขึ้นไปถาเด้อพี่น้องเด้อเอาครับพี่ครับครับบ้านหน้าไฟ ตำบลดงดวนอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคามครับ บัดนี้มื้อนี้น้องเจี๊ยบพาเบิ่งราคางัวเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ
ไอ้บอกกันใกล้จะฮอดปีใหม่แล้วเด้นี่
เออใกล้ฮอดปีใหม่ก็มี
รางวัลครับรางวัล
รางวัลมีคือเก่าเหรอครับมี
อืม
รางวัลก็มีงวดตัวหนึ่งตัวไปประมาณช่วยประมาณสี่หารางวัลนะครับแต่ว่าว่าท่านบวก
อืม รางวัลที่หนึ่งงวดตัวหนึ่งเนาะ
ว่าเป็นจังได ครับมาที่หนึ่งงวด
แม่นค่ะ
ซื้อหนึ่งตัวได้ฉลากหนึ่งใบเนาะ
ตัวหนึ่ง
แม่นค่ะแต่ถ้าเป็นแม่ลูกนี่
เรือ
คิดเป็นใบเดียวเลยค่ะ
โอ้แม่ลูกให้ใบหนึ่ง
แม่นค่ะ
อ่าครับพี่น้องฝากมาเด้อ ผู้โชคดีอาจจะเป็นเท่าไหร่เด้ อ่าครับเบิ่งงวดเลยเนาะมีเนาะ
ครับครับว่านี่บ่ต้องตกใจว่าบ่มีคือว่าผมนี่อาทิตย์หนึ่งผมถ่าย YouTube สองเที่ยผมหาเขา เพราะมื้อนี้ถ่ายมื้อนี้ขายมื้ออื่นผมก็หาเขา หาเขาหลายเขาครับสี่สิบห้าสิบหกสิบตัวเก่าแล้วครับ
อืม
เบิ่งเบิ่งใน YouTube เลยครับบ่ซ้ำตัวเก่า
ครับผม
ครับครับว่าในลูกสาวเปิดราคาเลยครับ
ครับวันนี้งัวหลายครับล้น
หล่นมาก
ล้นของเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
เบิ่งมาผูกไว้น้ำเพียงหัวครับเนี่ยกินใบควายถ่าได้พี่น้องเนาะ เอานี่เก็บบัดนี้มือนี่ เบิ่งตัวนี้ตัวแรกก่อนเนาะ
ได้ค่ะ
ไล่ไปที่พี่ครับตัวนี้เป็นงัวแม่ พานลูกมาแล้ว
ทรงฮินดูบราซิลค่ะ
จากตัวเนาะประมาณ
ลูกสองค่ะ
ว่าลูกสองเนาะ
แม่นค่ะแต่งัวตัวนี้ลำตัวยาวดีค่ะ
ลำตัวเงา
แต่ตัวนี้อ่าขึ้นเมื่อวานแล้วเด้ค่ะ เอาไปนี่ได้พร้อมผสมเลยค่ะ
โอ้ขึ้นแล้วเด้อพี่น้อง
ค่ะ ขึ้นแล้วค่ะ
เอาไปพร้อมผสมเลย
แม่นค่ะ
ผู้ที่มักสีมุมๆสิเนาะ
ค่ะ
หน้าหนุ่มนวลจะโก้หูจักหน่อยเนาะ
ค่ะ
ตัวมาจักหน่อย
ผู้ใดมักสายหูอะค่ะ ตัวนี้แนะนำเลย
อืม
ค่ะ สูงหนึ่งร้อย สี่สิบห้าบวกบวกบวก
บันนี้ราคา
เปรียบเทียบใส่โตเจี๊ยบอะค่ะ เจี๊ยบสูงร้อยหกสิบ
เออ
ค่ะ
ราคาอยู่เท่าไหร่
ร้อยหกสิบสองเปิดไว้สี่หมื่นแปดพันค่ะ
อ่าสี่หมื่นแปดพันเอามาเบิ่งตัวต่อมาครับบัดนี้
ค่ะ ตัวนี้เป็นแม่ลูกหนึ่งค่ะ
ตัว
แยกลูกมาค่ะ
แยกลูกไปแล้ว
ค่ะ แยกลูกไว้แล้วค่ะ
เล็บ ลึงเป็น
เล็บลึงดี
นึกว่าเครื่องเรื่องแดงเนาะ
ค่ะ
นี่ครับว่าเครื่องแดงพาลงมาหนึ่งตัว
ค่ะ
หนังไข่แน่เติบจักน้อย
ค่ะแล้วกับเอาไปนี่เดี๋ยวพร้อมผสมเลยค่ะ เพราะว่ามันอยู่น้ำเจี๊ยบมือเนี่ยมันเพิ่งขึ้นมือนี้ค่ะ
โอ้ ขึ้นมือนี่
ค่ะ ขึ้นมือนี้
สองตัวแล้วครับสองตัวแล้ว
แมนค่ะ เอาไปได้พร้อมผสมเลย
บัดนี้ตัว ตัวนี้ราคา
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยค่ะ
สองหมื่นแปดพัน
ห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อย
ค่ะ
เอาครับตัวนี้เป็นรูปแคนอันตันได้นี่
เป็น ค่ะ อันนี้เป็นงัวสาวค่ะ
อืมงัวสาวอายุจักเดือนหน่อยเนาะ
ค่ะ เป็นงัวสาว อายุประมาณปีกว่านี่แหละค่ะ
อืม ตัวนี้แขนอันตันดีดี
ค่ะทรงดีนาโหนกดีค่ะ
หลังแดง
ค่ะ
แข้งขาเอาใส่ได้เนาะเล็บเนาะ
ค่ะ
พูดนะครับเล็บหัวทาเอาผู้ใดหางว่าไปเลี้ยงเด้อครับนี่หลังจากอีกอาทิตย์สองอาทิตย์หน้านี่ก็สิเกี่ยวเขาเด้อครับทงหน้าเป็นเอิดเติดคือถอดงูหดคุ้ยเด้อครับบัดนี้นี่ครับปล่อยลงทงไปลามไว้น้ำทงเนาะ
ค่ะ
บัดย่ามดำหน้าค่อยขาย
แมนตัวนี้จะเปิดไว้ราคาสองหมื่นเก้าพันห้าร้อยค่ะ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสูงก็สิอยู่แล้วร้อยสาม
ค่ะ สูงประมาณร้อยสามสิบค่ะ
สามกว่าเนาะ
ค่ะสามกว่า
อ่ะมาเบิ่งแม่สีดำๆบัดนี้
ตัวนี้เป็นแม่แยกลูกค่ะ ค่ะ
ใกล้กันเลยตัวนี้สีดำนี่
แมนค่ะ
สีดำๆมุมๆเหรอบัดเฮาเอิ้นเนาะ
นมมิติง นมมิติงเลยแมนเห็นเห็นนมติงติงแมนค่ะนมมิติงค่ะ
ตะปุโอ้นมมี นมมีติงเด้อพี่น้องเด้อบัด บ่แม่นหมู่นี่ที่มันให้ลูกงามไหม
แต่บางคนเขาเจ้าก็ว่าเป็นตำหนิแต่บางคนก็บ่ว่าเป็นตำหนิมันแล้วแต่คนแหมค่ะ
เออ มันแล้วแต่ผู้มักดอกเนาะ
แมนค่ะ แล้วแต่ผู้มักค่ะ
แล้วแต่คติของแต่ละคนเนาะ
แมนแมนแมน
อันบัดนี้ราคาเปิดได้เท่าไหร่แม่นี่
สามหมื่นสามพันห้าร้อยค่ะ
สามหมื่นสามพันห้าร้อยพาลูกมา
พาลูกมาลูกสองลูกแรกลูกสองประมาณนี้ให้เบิ้งบักเขาเลยค่ะ
ลูก เออ
ค่ะ
บักเขาอยู่ประมาณสองบักนี่แหละเนาะ
ค่ะสองบักค่ะ
สูงกันสี่ร้อยบ่ทันถึงสี่
ประมาณร้อย ประมาณร้อยสามเจ็ดสามแปด
สามเจ็ดสามแปด
ค่ะ
แม่นี่ก็สูงซ้ำกันเนาะ
แม่ค่ะราคาเปิดไว้สำคัญค่ะสี
แม่นี่ก็ซ้ำกันไปเครื่องดำเลยตัวนี้
แม่ค่ะสามหมื่นสามพันห้าร้อยค่ะ
อันนี้เครื่องดำเปโอ้เครื่องเพียดงามครับตัวนี้
ค่ะเครื่องดี
ขาใส่ได้ใส่ได้แม่พันธุ์ตัวหนึ่งอีกเด้อครับตัวนี้
ตัวนี้สิออกอ่างอ่างก็ตัวนั้น ตัวนั้นสิได้สูง
อืม
ตัวนี้สิได้อ่างค่ะ
มันเป็นหุ่มหนังหนาๆจากน้อยเนาะแม่นี่เนาะ
แม่นค่ะ ตัวนี้
ราคาซ้ำกัน
ราคาเท่ากันสามหมื่นสามพันห้าร้อยค่ะ
สามหมื่นสามพันห้าร้อยพี่น้อง
ค่ะ
พร้อมทับละ
ค่ะ
แม่นี่เขาสองร่อง
ค่ะ ตัวนี้
สีเม็ดเขา
สิเป็นสีเม็ดข้าวเปลือก
แม่นี่เปิดไว้ราคา
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยค่ะ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยลูกที่สามได้เลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ อ่างเลิกลงแล้วนี่ เนื้อเครื่องแดงนะครับเนาะเม็ดสีกับเปลือก
อ้างดี ค่ะ
นี่ ก็สิขึ้นวังเกี่ยวเขาแล้วนี่ตัวเนาะสังเกตเบิ่ง
แต่ท้องมันอ่างแต่ก็บ่แน่ดอกค่ะ บางเทื่อขายงัวโค้งไปก็ติดท้องก็มีเพราะว่ามื้อ
อืม เออ
มื้อนี้ขายพวกที่ขายงัวโค้งที่เลี้ยงถาเขาเจ้าไว้ซุ้มประจวบก็ออกลักออกลูกก็มีค่ะ
เออ โอ้
<laughs>
ขายงัวโค้งไปเฮ็ดเนื้อเนาะ
แม่นค่ะ
บัดนี้มันบ่ฮู้ว่ามันมีท้อง
บ่ฮู้ว่ามีท้องลักออกลูกเต็มเลยค่ะตอนนี้
ตัวนี้ก็สงสัยเด้
<laughs>
ที่เขาขายน้องงัวน้ำน้ำตลาดนี่เขาก็เอา งัวหมูนี่แหละครับไปขาเขาว่าบ่มีลูกพะนะ
ค่ะ
พอไปขาปุ๊บก็พอลูกมัน บ่แน่เด้ครับเนี่ย
เพราะว่าบางเทื่องัวมันแบบว่าลูกสองลูกสามแล้วเราก็เราเบิ่งบ่รู้แหมค่ะงัวมีอายุจักหน่อยเนี่ยเราเราบ่ได้ตรวจท้องไว้จั่งซี้นะ
อืม
คนขายมาเขาเจ้าก็บ่ได้บอกเราน่ะค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
บัดนี้มีชาโลเล่เด้บัดนี้
ค่ะงัวสาวซาโลเล่ค่ะ
งัวสาวบ่
แม่นค่ะ ตัวนี้เป็นงัวสาวเลยค่ะ
ชาโลเล
ค่ะ
่
จมูกแดง ตาแดง หูแดง ขาแดง
โอ้คน
เครื่องแดง ตัวนี้เกือบสิเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ละค่ะ
หลายเติบ
ค่ะ
เล่กับไทยเหรอวะปนกันมานี่เนาะเครื่องแดง
แม่นค่ะออกเลมัน แต่บอกว่าหังเลเลือดสูงอยู่ค่ะตัวนี้
อืม
ค่ะ
บัดนี้ราคา
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยค่ะ
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยพี่น้องผู้มักสายเล่เด้อครับนี่
ค่ะ
เล่นี่ให้ลูกเอาบะมันใส่เนาะเอามาใส่ให้ลูกมางามเด้เล่นี่
แม่นค่ะ ค่ะ
หลังตรงดีดอกเนาะพุ่นน่ะคนหลาย
ค่ะ ค่ะ
โอ้ไม่นี่แค่นั้นตั้นเลย <laughs> สีแดงมาเนี่ย
งัวสาวหน่อยค่ะ
วัวไทย
แม่นค่ะ
พร้อมพร้อมทับไปหน่อยนะประมาณจักปีนะ
บ่ค่ะประมาณปีกว่านี่แหละค่ะ
โอ้ปีกว่าอีกจักหน่อยเนาะ
แม่นค่ะอีกจักหน่อยสองหมื่นสี่พันห้าร้อยค่ะราคาเบาๆค่ะ
สองหมื่นสี่พันห้าร้อยครับแม่นี่ สูงร้อยยี่
ประมาณร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้าเล่นี่สูงถึงร้อยสามมาถึงอยู่เนาะ
ค่ะ ประมาณร้อยตัวนี้ถึงประมาณร้อยสามค่ะ
เล่ร้อยสามกลัว
ค่ะ
อ่าครับบัดนี้ตัวนี้แขนดีเถอะวะ
แม่นค่ะ
เป็นตาไปปล่อยใส่
แม่นเอาไปปล่อยล่องทุ่งหน่อยค่ะเกี่ยวข้าวแล้วนี่ล่ะ
ล่องทงดีแถตัวนี้ไหม บัดดำหน้าค่อยขาย
แม่นค่ะ หาราคาถูกๆอ่ากกหางติดโบสอย่างดีได้อค่ะ
โอ้แม่นี่ก็ขางไงบัดนี้พี่น้อง ติดเครื่องดำ
โบสครบเครื่องค่ะเครื่องดำค่ะ
พานลูกไปพานลูกไป
อ่าตัวนี้ลูกพาลูกมาแล้วค่ะ
โอ้พานลูกมาหนึ่งตัวดิ
แมนค่ะ
สูงสี่ร้อยสามสิบชนนี่เนาะ
ประมาณร้อยสามสิบค่ะ
หูดำตาดำนี่ครับแม่นี่
แมนค่ะเปิดไว้สองหมื่นเก้าพันค่ะ
สองหมื่นกว่าพันโอ้มาเอาพี่น้องมาเอานี่
ค่ะ แดงครบค่ะแดงครบเครื่อง
แดงอยู่ทงหน้าแดงเสียบตาพันเด้นี่เนาะ
ค่ะ
เอาใส่พอเลือดลอยเข้าไป
ได้สีได้โบส
นี่แม่นี่เขาทานี่ครับแม่นี่
ค่ะ
ลึงเงาอาลาดเด้พุ่นน่ะ ลึงเงาอาลาดเด้ครับพี่น้อง เครื่องดำ สีแดงบัดนี้มาสีไหมเล่
ตัวนี้เป็นงวดอ่าแยกลูกค่ะงวดติดเหล่มาค่ะ
อืมขาวลำพูน
ขาวลำพูนค่ะ
มันหางคือแดงหางแดงบ่หางแดงเลย
หางไหม หางไหมค่ะ
อืม อด ตาขอบตาแดง
ค่ะ
ขอบตาแดงหูแดง
ค่ะ ลางคนก็เอิ้นว่าเล่
มันมันติดอันนี้มันเลยบอกแดงเนาะ
แม่นลางคนก็ออกว่าเล่ลางคนก็ออกว่านาคลางคนก็บอกว่าขาวลำพู
อืม มันลำพูนมาบ่เต็มนะ
แม่นมันบ่เต็มปานใด
เฮ้ตัวนี้บ่ท้องบ่
บ่ได้รับประกันทองค่ะ
โอ้เป็นนมหูสีนมสีตึงๆเนาะ
ค่ะ
เล็บดี
ค่ะ
เล็บดีนี่
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นโยโย่เนาะท้องเป็นโยโย่สงสัยอะไรพี่น้องตัวนี้
แม่น แต่ก็ขายราคางัวโครงคือเก่าค่ะสามหมื่นสามพันค่ะ
เออ ได้ค่าสามหมื่นสามพัน
ค่ะโชคดีไปก็คือติดทอง
นี่ครับ เออ
ค่ะ
ขั้นผู้ใดได้ไป ขั้นติดท้องก็ถือว่าหมานแล้วเนาะ
แม่นค่ะกับหมานเลยค่ะ
อืมอ่าครับพี่น้องกกค้างไงพี่นี่
อ่าให้เบื้องหน้าให้เบื้องหน้างัวตัวนี้ไว้ค่ะที่เมื่อกี้แม่นหันมาแล้วค่ะ
คุณนะครับ ส่งดีส่งดี โอ้หันมาดิ บามันหัวกินครับ
แม่นค่ะ
เป็นว่าบ้านเฮาเอิ้นว่าดูกน้อยเนาะ
ติดโบส ค่ะ
แล้วคนก็ว่าบามันหัวกิน
ค่ะ
แบบนี้เด้อ
ค่ะ
บ่กินหญ้าอยู่มือนึงก็บ่จ่อยเด้เพิ่นเนี่ย
แม่น
บ่บกมาง่ายสบาย
ค่ะ
โอ้สีดีครับสีดี
ค่ะ
อันนี้งัวผูเด้พี่น้องบ้านเนี่ย
งัวผูค่ะ
พี่น้องมักงัวผูงัวเถิกเด้อครับ
แม่นค่ะ งัวเถอะค่ะ
ไข่หำดำพุ่นเด้ไข่หำดำนะครับเล็บดี
ค่ะ
จักปีจักเดือนแล้วเพิ่นนี่
ประมาณบ่ทันฮอดปีมั้งค่ะประมาณแปดเก้าเก้าเดือนมั้ง
ประมาณเก้าเดือนราคาเปิดไปอยู่ที่
ค่ะ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยค่ะ
สองหมื่นสี่พันห้าร้อยเด้อครับนี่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 ครับ
สองหมื่นสี่พันห้าร้อย
อ่าผักหมูผูก็มีเด้อครับ
ค่ะ
ราคาซ้ำนี่ครับ บัดนี้ขับไปเบิ่งอยู่มื้อนี้หันเนาะ
ค่ะเข้ามาเลยค่ะ
ครับขับไปเบิ่งทางในนะพี่น้อง นี
ตัวนี้จะเป็นงว่ด
ครับ
อ่างใหญ่จักหน่อยค่ะงวดดุกหมู
ปาดโถตัวนี้แม่กกหางแม่
ค่ะกกหางใหญ่ติดโบสค่ะ
ข้อไล่สายบ่อยติดดำหูดำขอบตาดำ
ผู้ใด มักงัวงามอะค่ะ
เบิ่งฝ้อยหางหอดเมื่อหอดเรียบร้อยกักเลยฝ้อยหางเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นุ่มชัดเจนสีเต่าครับสีเม็ดเนาะนมเนาะเบิ่งแข้งขา
ค่ะ
เลิก
เลิกดี
ได้เลิกได้หนาครับเบิ่งกกหางก่อนครับ
ได้เลิกเลยนะ
อ่อนซ่อนกกหางเพิ่นเนาะ
ค่ะ
ราคาอยู่จังใดล่ะครับแม่
ห้าหมื่นค่ะ
หาหมื่นที่ซื้อนี่บ่
แมนค่ะ เปิดไว้ห้าหมื่นค่ะ
โอ้ ห้องไว้เปิดไว้อยู่หาหมื่นซื้อๆอ่าพี่น้องหาหมื่นได้อนี่
ค่ะ แมนค่ะ
บัดนี้ ตัวต่อมาอีกบัดนี้
เป็นแม่ลูกค่ะ
เป็นงัวแม่ลูกลูกเพศ
แม่ลูกค่ะ ลูกภูค่ะนี่ลูกค่ะ
โอ้นี่ลูกเพิ่น
นี่ลูกเพิ่นค่ะ
งัวแม่ลูกห้องไว้เท่าไหร่ครับแม่นี่
อ่า แม่ลูกนี้จะเปิดไว้หกหมื่นสองค่ะ
หกหมื่นสองเด้อครับนี่นี่ลูกชายเพิ่นเด้อครับนี่
ค่ะ ลูกก้ากับดื้อดื้อ
ลูกชายเพิ่นได้จักปีจักเดือน
ปีแล้วค่ะ
โอ้ได้ปีแล้วเนาะ
ค่ะ ปีแล้วค่ะ
อืมแม่กับลูกลูกใดลูกที่
อ่า ลูกแรกค่ะ
ลูกแรกเลยเนาะโอ้เป็นงัวลูกแรกราคา
ค่ะ หกหมื่นสองพันค่ะ
หกหมื่นสองพันพี่น้อง
ค่ะ
ผุนเด้อลูกเพิ่นผุนเล่นเป็นเหรียญน้ำมูนะครับเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ตัวต่อมาครับ
อ่าโต๊ะนี้ติดจองละค่ะ ติดต่อทางโทรศัพท์เมื่อกี้ค่ะเดี๋ยวจะสิบ่เปิดราคาไว้
ตัวติดจอง ผ่าน
เพราะว่าติดจองไปแล้วแมนค่ะ
เออบ่เปิดนะครับตัวติดจองแล้วเนาะ
ค่ะ ตัวนี้สิเป็นงัวทองกับติดจองคือกันค่ะ ติดจองหนาพัน
ตัวนี้ก็ท่องบ่
ไปน้ำกันค่ะ ไปน้ำกันแมนค่ะสองตัวนี้ไปน้ำกัน
โอ้สองตัวนี้ไปน้ำกัน โอ้งัวพี่น้องทางไหนน้อยเนาะ
พี่น้องทางกาฬสินธุ์ค่ะ
โอ้พี่น้องทางกาสินเบิ่งเด้องัวเจ้านี่
แมน ตัวใดก็ลูก
ส่งอีกจังไดก็ส่ง
อ่า ตัวน้อยนี่ค่ะบักฟูนี่
ตัว ตัวใดลูกตัวใด
บอแมนบอแมนที่ที่ตัวนี้เป็นลูก มันคู่กันนี่ ตัวนี้เปิดไว้หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเป็นเป็นงัวเถิก
ค่ะ แม่นค่ะ เป็นง้อผูค่ะ
โอ้หนารอตัวนี้เนาะ หนารอดีบ้านสวนเข้าด้วยครับนี่
ห้อยตุ้มลำปีกำลังเศร้าละค่ะ
บ้านสวนเข้า
ค่ะ
ห้อยเป็นนั่นอยู่เนาะ
แม่นค่ะ เศร้าละค่ะ เป็นห้อยแมนตกสะเก็ดละ
แต่ว่าก็เศร้าแล้วพ้นพ้นปงแล้วพ้นปงแล้ว
คนพวงละค่ะ
อืม
ค่ะ
เอาครับบัดนี้มักตัวใดบัดเดี๋ยวเอา
อ่ะ มาแม่ลูกคมนี่เลยค่ะ
ยังพันในเครื่องนี่พี่น้องพันเครื่องดิ
ค่ะ
บัดนี้เบิ่งแม่ลูกครับบัดนี้
ค่ะ
แม่ลูกลูกตัวนี้บ่ลูกอะ
แม่นค่ะ ตัวนี้เป็นลูก
ลูกผูก็ห้อยเป็นแผล
ห้อยเป็นลำปีเศร้าละค่ะ
ห้อยเป็นปีเศร้าแล้ว
ค่ะ
บัดนี้ราคาเยอะครับ
หกหมื่นแปดพันค่ะ
อ่าแม่นี่หกหมื่นแปดพันเด้อครับโอ้แม่นี่
ค่ะอ้างดีค่ะ
น่วมย่านเจเสียเด้อครับพุ่นอ่ะ
ค่ะ
น้ำลึงเพิ่นเล็บใส่ได้นะครับ
ค่ะ
นี่เล็บลูกเพิ่น
ค่ะ
ลูกชายไปหำดำ
ค่ะ
ลูกใดเนาะตัวนี้เนาะ
อ่า ง้อลูกแรกค่ะ บักเดียว
เป็นว่าลูกแรกพี่
แมนค่ะ ง้อบักเดียวค่ะ
โอ้มันส่งนี่เองเนาะ
แมนค่ะ
อ่ะครับ งัวลูกแรกเด้อครับนี่เป็นลูกเพศผู้สีแดงนะลูกแดงจึ้งครึ่งเลยตัวนี้เนาะ
ในกระเป๋า
ท้องอ้างดี
ค่ะ
ราคาอยู่เท่าไหร่ก่อน
หกหมื่นแปดพันค่ะ
หกหมื่นแปดพันครับ
ค่ะ
ราคาเป็นตาอยากได้ไปปล่อยลงทงอยู่ตัวนี้เนาะ
แมนค่ะ
เป็นแม่ขาว
แม่ค้าเป็นง้อโครงค่ะ
ในโค้งราคาเปิดไว้
สามหมื่นค่ะ
สามหมื่นครับตัวนี้สามหมื่นเนี่ย
แมนค่ะ เอาไปคุ้นเอาค่ะ
อืม
ค่ะ
ไปคุณไปเลี้ยงไปนั่นเอาเนาะ
ค่ะ
เขาเน่าสูงลวงครับ นี่ครับนม วันนี้ต่อมานะครับเนาะ
อ่า งวด แม่ลูกค่ะ
อันนี้แม่สีดำๆกาแฟหรือว่าได้เนาะ
แม่สีแม่ค่ะมื้อนี้งัวสีเม็ดอันสีกาแฟนี่หลายค่ะ
สีนี่นี่
หลายโตแล้วค่ะ
คนมัก
คนมักเพราะว่าออกลูกเขาให้ลูกดีแหม
อืม
ฟางเทือทับแดงลูกก็ออกมาแดงแจ๊ดก็มีค่ะ
อืม หมูลูกหมูมุมเป็นลูกตัวแม่
แมน
นางยนต์นี่เพิ่นนี่
ลูกนี่ให้ลูกดีค่ะ
งามให้ลูกงามแต่ตัวนี้เป็นให้ลูกผูเนาะ
งัวแบบนี้ให้ลูกดี แม่นค่ะให้ลูกผู้หนังหนาดีเด้อค่ะ
นางนาดีเด้นี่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 
แมน
หมูสีสีครับให้ลูกมักหน้าหนา
ลูกงามค่ะ ตัวนี้หนังหนาดีเลย
ลูกผูแม่ก็สิสูงอยู่ประมาณ
ค่ะ ร้อยสามสิบแปดได้ค่ะเกือบร้อยสี่สิบพุ่นละค่ะ
ร้อยสามสิบแปด อยู่ประมาณนี้เนาะ
บ่หอด แม่นค่ะประมาณร้อยสามสิบแปด
สามแปดไปหาร้อยสี่สิบเป็นละ
ค่ะเปิดไว้ห้าหมื่นสองพันค่ะ
ราคา ห้าหมื่นสองพันพี่น้อง
ค่ะ
ห้าหมื่นสองพันเด้อครับ
ลูกดีค่ะ แมน
มันนี่แผ่นกล่องมาด้านนี้ครับ
มาเป็นงัวแม่เดียวค่ะงัวแยกลูกมา
เครื่องแดง
ค่ะ เครื่องแดงหนังหนาดีค่ะ
ลัก นางนาดี
สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยค่ะ
สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสูง
สูงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปดค่ะ
เออครับสูงประมาณนี้นะครับเนาะนี่เป็น
ตีไล่ละกันแม่นประมาณนี้แหละค่ะ
บัดนี้ต่อมาแม่ลูกหรือวะนี่แม่
แม่ลูกในคอกเลยค่ะแม่ดำแม่ค่ะ
โอ้เบิ่งในคอกสิ
ไปเบิ้งในคอกก่อนค่ะ
แม่นี่แม่ดำลูกก็ดำ
แม่ค่ะ แม่ดำลูกกระดำลูกใหญ่เป็นบ้าวแล้วค่ะ
ลูกผูเนาะ
แม่ค่ะ ลูกผูค่ะ
นี่ครับมาเบิ่งเด้อครับในคอกบานี่ นี่ครับแม่ดำ สีดำปืดเลยเนาะ
ค่ะ
ลูกชายเพิ่น
แม่ค่ะ ลูกไส้ใหญ่แล้วค่ะรอใหญ่เป็นบ้าวแล้ว
ลูกตัวที่ไหนนอครับนี่
ประมาณลูกสามแล้วค่ะ
อยู่อยู่อยู่ลูกสามเนาะ
แม่ค่ะ
ราคา
เปิดไว้ห้าหมื่นสองพันค่ะ
ห้าหมื่นสองพันพี่น้องพี่น้องไปทับต่อไปลูกที่สี่
ค่ะ ค่ะ
ตัวลูกที่สามความสูงกันร้อยสามกว่าเนาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ แต่ลูกเพิ่นได้ได้ลูกเด้ค่ะ ตัวนี้แยกแม่ก็แยกแยกแยกลูกก็แยกค่ะ
อืม อืมเอาตัวลูกเอาเนาะก็แยกให้เด้อพี่น้อง
ค่ะ แม่นค่ะแยกให้ค่ะ ว่าตามาค่ะ
นี่ นี่ครับลำตัวลูกเพิ่นเนาะ
ค่ะ
อ่านครับอยู่ในคอก อ่าบัดนี้แผ่นมาหนีเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
หัวมือมาหนีแม่ห้อยนมไข่ตัวนี้แม่
อ่า แม่นค่ะมีลูกค่ะ
เอา
ลูกตัวผู้คือกันค่ะ
ใส่ลูกมันนะ
พูดค่ะ
โอ้พุ่น
ค่ะ
เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งลูกเขาลูกตัวนั้นดำมันบ่
แม่นค่ะ ลูกตัวดำค่ะตัวผู้ค่ะ
โอ้พุ่นเด้อครับ
ค่ะ
บัดนี้แม่เพิ่นท้องว่างอยู่เนาะ
แม่นค่ะ เปิดไว้ห้าหมื่นแปดพัน
ห้าหมื่นแปดพันตัวนี้หนังดีเด้อครับนี่ตัวนี้หนังดี
ค่ะหนังดีค่ะ
หนังดีหน้าดี หนังดีพุ่นน่ะหนังนุ่นจุโก้ครับ หนังดีเล็บก็ใส่ได้
ค่ะ
นมอกนมงามเลยนมงามครับเนาะ
นี่เดี๋ยวไล่ลูกออกมาให้ค่ะ
นี่นมงามครับนี่ นมเขาทาเล็บเขาทาเพี้ยลูกชายเพิ่นน่ะ อ้าวลูกชายกับสีกันขึ้นแม่เลยเนาะ
แม่นค่ะ ลูกชายสีที่กันค่ะ
นี่สีขึ้นแม่เลยหาหมื่นเท่าไรก่อน
ห้าหมื่นแปดพันค่ะ
ห้าหมื่นแปดพัน
ค่ะ
แม่ลูกนี่เนาะครับห้าหมื่นแปดพัน
ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งแม่ลูกในคอกค่ะ
ไปเบิงมูอยู่ในคอกครับตัวนี้เป็น งัวออกสี
แม่แดงลูกแดงค่ะ
แดงแดงลูกกระแดง
ค่ะ ลูกใหญ่ละค่ะ ห้าหมื่นแปดพันคือกันค่ะเปิดไว้คือกัน
ตัวนี้ก็หาหมื่นแปดพันเนาะ
แม่นค่ะ ราคาต่อรองได้อีกค่ะ
โอ้แล้วเข้าห้องไว้ซื้อ
แม่นค่ะ ราคาอยู่นี่ต่อรองได้ค่ะ
นี่ครับนี่ สีแดงจึงคืงเนี่ยนี่แต่ว่าแดงข้างดีตัวนี้เนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ แข้งขาดี
ลูกดูดนมมันสิจ้อยแน่จักหน่อยลูกแม่มันเนาะ
แม่นค่ะ
แต่ลูกเขาทาเด้
ค่ะลูกดีทรงลูกดีค่ะเป็นงัวที่ทรงลูกดีค่ะ
นี่ครับลูก ลูกที่ใดเพิ่นน้อยเนาะ
ลูกงัวลูกแรกค่ะ
อืม นี่แม่เพิ่นครับเลย
ค่ะ
ห้าหมื่นแปดพันคือกัน
ค่ะ
สีแดงครับพี่น้องสีแดงเบิ่งสีดำเบิ่งสีแดงบาดนี้
ค่ะ มาแม่ลูกคมนี่เดี๋ยวสีล่อทรงผอมงัวทองอะค่ะ
มาเบิ่งแม่ลูก
ติดจองแล้วค่ะตัวนี้เรียนรอด
ตัวนี้ที่จองบ่
ค่ะอ่ะผ่านมานี่เลยค่ะ
บ่เบิ่ง มาเบิ่งเอาตัวนี้ครับพี่น้อง
เป็นแม่ลูกนวลค่ะ
ใส่ลูกมัน
นี่ลูกตัวผู้ค่ะ
โอ้นี่ลูกตัวผู้นี่ครับยืน
แม่ค่ะหนังดีดีนี่
โฮมกันอยู่นี่
แม่นตัวนี้หนังดีดีนี่ลูก
โอ้พี่น้องอยากได้งัวผู้ไปขุนเด้อครับเอาอยู่นี่เด้อนี่ หลายครับนี่ นี่ลูกเพิ่นเนาะ
นี่ค่ะลูกเพิ่น
โอ้ลูกขึ้นหนาแท้
ลูกหนาทรงลูกดีค่ะ
ลูกหนาก็แม่เพิ่นเด้ตัวนี้เนาะ
แมน ทรงลูกดี
นี่ครับลูกไส้เพิ่นเด้เพิ่นว่าแข้งขาใหญ่โอ้งัวแม่นี่แม่
ค่ะ ค่ะ
ลูกตัวที่ใดเพิ่นเนาะนี่
อ่างัวลูกสองลูกสามค่ะ
ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้เพราะว่า
เครื่องก็
เบิ้งบักเขาได้ค่ะแต่งัวตัวนี้มันเป็นงัวอ่าง
เครื่องก็อมๆอืมแต่เป็นงัวทองสร้างเนาะ
ค่ะ แมนค่ะ
อ้างดีทองสร้างนะพี่น้องให้ลูกงามนี่คือแม่นคมเพิ่นว่าอีหลีตัวละเนาะ
อ่างดีค่ะ ค่ะ
นี่งัว
แต่ทรงลูกดีขนาดเลยค่ะ
ทองสร้างอ้างดีกินยาเก่งให้ลูกงามมาสั่นแม่นอยู่
ค่ะ ค่ะ
ให้แม่นตัวแม่นี่บักย่างโก้ได้ดิ
ค่ะ
นี่ครับราคาเท่าไหร่ครับแม่ลูกนี่
หกหมื่นค่ะ
หกหมื่นซื่อๆนี่บ่
ค่ะ
หกหมื่นโอ้ลูกหนังหนาดี
ค่ะ
รอ
อ่ะมาแม่ลูกคมนี่เลยค่ะ
บาดนี้ไปเบิ่งแม่ ลูกผูคือกัน
แม่ค่ะลูกใหญ่เป็นบ้าวละค่ะ
ลูกใหญ่เติบแม่แดงครับเนาะ
แม่ค่ะ
แม่แดงสำยงกลุ่มง้อลูกแรกบ่
เป็นงัวลูกแรกค่ะ
ง้อลูกแรกเด้อครับแม่ลูกลูกผูครับแม่นี่แดงลูกอะ
ค่ะ
บ่แดงทำพันแดงทำแม่ปานใด
ค่ะแต่ออกลายๆเด้ลูกมันสิออกลายๆแมน
มันท้องสิเป็นลายๆจักหน่อย หางมีสีขาวๆนี่ครับนี่
ค่ะ
มีมีสีขาว
แต่ลูกหนังดีค่ะ
อืม
ใหญ่เป็นบ้าวละ
นี่ครับเล็บดีทั้งแม่ทั้งลูก
ค่ะ
เปิดไปราคา
หกหมื่นสองพันค่ะ
หกหมื่นสองพันแม่ก็สูงร้อยสี่สิบถึงไป
ค่ะ ถึงน่าจะถึงตัวนี้สูงค่ะแมนค่ะโครงดี
อยู่วางนี่เนาะ อยู่วางร้อยสี่สิบแม่มันเด้ครับนี่
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ลูกตัวใดคือไงคืองามเลย
อ่าซุปเปอร์เอ็กค่ะที่ว่าที่ว่าติดจองที่เขาเจ้าโทรมาบอกว่าติดจองแล้วอะค่ะตัวนี้หลุดจองด้วยค่ะ
ตัวนี้ป่ะ โอ้ซุปเปอร์เอกพี่น้องเบิ่งแดงจึงคือคือพอขนาดเลยไหมเนาะ
ค่ะ แมนค่ะ
ใหญ่คือพอเด้อครับซุปเปอร์เอก
ค่ะ
เบิ่งเบิ่งกล้ามขาเด้อพี่น้อง
แมนค่ะ
เบิ่งกล้ามขา เล็บดำหน้าขาดำ กกหางใหญ่
ค่ะ
โหนกตั้งจอกอครับเนาะ
ค่ะ
เพิ่นกินหญ้าอยู่ลูกของซุปเปอร์เอก
แมนค่ะตัวนี้มีใบให้ค่ะ
ตัวนี้มีใบให้เบิ่ง
ค่ะ
ราคา
เปิดไว้เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยค่ะ
เจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยแม่ลูกลูกซุปเปอร์เอกครับเจ็ดหมื่น
แมนค่ะ
ห้าพันห้าร้อยพี่น้อง
ค่ะ
นี่เบิ่งแม่เพิ่นนี่สูงร้อยสี่สิบห้าอยู่เด้เนาะ
ค่ะ
ท้องเลิกเด้อครับท้องเลิกนมดีเด้แม่เพิ่นโอ้หน้ารอตัวนี้แม่พอตัวหันหน้ามา
ค่ะ ค่ะ
เอากินยาแล้วเช้าใส่นมแม่ต่อ ผู้แดงคักครับทั้งแดงทั้งยาวตัวนี้เนาะ
มีใบพร้อม
แดงยาวหนังหนามีใบให้พร้อม ซุปเปครับพี่น้อง
ใบเกิดมันได้หรอเพราะมันใบ
เอาไปเป็นพ่อพันธุ์ได้เด้นี่
แต่แต่ต้องบอกก่อนว่างัวมีไข่เดียวเดี๋ยวเพราะว่าเขาเจ้าโทรมาหาหลายเทื่อแล้วเพราะว่าสิเอาไปเป็นจะเป็นพ่อพันธุ์เลยค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งลักษณะงัวเห็นงัวบ่มันสิมีไข่เดียวอะค่ะ
ฮะ มีใครเดียวแบบเลย ดิ เถอะเบิ้ง โอ้โอ้ สมพ่อ
ส่วนมากส่วนมากงัวแบบนี้ไปเป็นพ่อพันธุ์บ่ได้แต่ถ้าเรื่องเลี้ยงแบบดวงขุนจั่งซี้ได้อะค่ะ
โอ้ต้องเอาเนื้อเนาะ
อืม
มีหำเดียว
แม่นค่ะ
แต่ว่าหำ ดำเครื่องใบ <laughs> โอ้ยเสียดายบักหลามีหำเดียว
ค่ะ
เอาครับ
อ่ะคมสุดท้ายค่ะ
ขุนเอาเนื้อมันครับสุบเอกใหญ่แท้แน่นอน
ค่ะ
บัดนี้มาแม่
แม่ลูกคมสุดท้ายเลย
โคมสุดท้ายโคมมุมๆนี่ครับนี่
ค่ะ หนังดีค่ะ
ลูกผูคือกัน
แม่นค่ะ
ไม่แยกกับลูกผูอยู่นี่เด้อไปขุนไว้อะ ฟาร์มใดสิหาง้อขุนนะครับ
แยกกันหมดกันสู่ราคาแยกกันหมดเลยอยู่นี่
แยกให้หมดพะนะ
ค่ะ
ครับกันสู่ราคากัน
อืม
ตัวนี้เปิดไว้หกหมื่นสามพันค่ะ
หกหมื่นสามพันในครบสุดท้ายหกหมื่นสามพันครับเป็นง้อแม่ลูกถอดได้น้อยเนาะ
ค่ะ ค่ะ แม่ลูกแม่ลูกสอยลูกสองนี่แหละค่ะประมาณนี้เพราะว่าเห็นบักขาวแมนบักขาวลูกสอง
ประมาณลูกสอง แม่มันสิอยู่ร้อยห้าสิบเป็นสูงเนาะ
ค่ะประมาณตีไว้สี่สิบห้าบวกบวกนี่แหละค่ะแมนค่ะ
สี่ห้าบวกเนาะ นี่ลูกซุปเปอร์เอกโอ้ยเสียดายมีหำเดียวเนาะ
รอเลยล่ะค่ะ
คันมัน คันไม่มีสองหำนี่พอพันเลย
แมนค่ะนะคนพอพันธุ์ใดค่ะ
นะครับมื้อนี้ มักแม่ใดโค้มใดโตใดอยากได้แตะลูกจะได้แต่แม่ จัดให้หมด
ถักมากค่ะ
ปลายปีใกล้สิ้นใกล้สิ้นเปียวได้พี่น้องเนี่ย
อันนั้นมาไล่สดด้วยเก่าละมือจับฉลากอ่ะ
เจ้าน้อยก็จับฉลากโอ้งัว งัวราคาเท่าไหร่ก็ลุงอ่ะ
สองหมื่นกว่า
สองหมื่นกว่ารางวัลที่หนึ่งเด้อครับรางวัลที่สองสามสี่ห้ามี แต่บ้านได้แจ้งเนาะ
ค่ะ
อันนั้นเราตัวมาไล่สดด้วยเก่าละ
เอาตัวนี้สิเพียง ร้อนๆนี่สิเพียง <laughs> เอ็นรางวัลไหม
ตัวนี้มันสามหมื่นกว่าที่เขาซี่แล้ว
เนี่ย <laughs> มันรอได้ดิ
ค่ะ
เอาพี่น้องนี่เนาะครับเนาะบรรยากาศภายในฟาร์มนะครับเนาะ วันนี้มันอ่างมันไหลออกไปข้างนอกน้ำครับขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกคนทุกท่านเข้ามาติดตามรับชมครับ ฝากกดติดตามกด subscribe นะครับอย่าได้งมงามไปเลี้ยงมาอยู่นี่ครับราคางาม ตัวงามราคาถือครับมาเลี้ยงมาเบิ่งเอามาจับมาบายมาลุมมาค้ำเอานะพี่น้องเนาะมาตีมาต่อเอา ครับวันนี้อันนั้นทั่วครับ งานฟาร์มน้องเกียบยังฝากพี่น้องบอ
อ่าถ้าสมมติว่าเบิ่งตัวใดว่าชัดเด้อค่ะให้ทักไลน์มา
อืม
ค่ะมาขอรูปเพิ่ม
อืม
ทักไลน์เบอร์ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด สาม หก แปด ห้า สามอะค่ะ
อืม
แฟนเพจของสง่าฟาร์มนาดูน เฟซบุ๊กของสง่าฟาร์มเบอร์โทรติดต่อก็คือที่หนานั้นขึ้นไว้ให้ละค่ะแต่ หรือว่าสิโทรมาศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม สอง สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด สาม หก แปด ห้า สาม หันหลังมาดู
มันเบรกอยู่บ่
แล้วก็ศูนย์ เก้า ห้า สาม สี่ หก สี่ หก เก้า หกได้ค่ะ
เดี๋ยวสิเราไปเฮ็ด
ตามเบอร์เลยค่ะ
นี่เลยครับนี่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 
ค่ะ
มีแนวต่ำบ่ล่ะ
อ่ะครับบัดนี้กะ พอกันชิบหนาชิบไหมเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
งัวเขาเสมอเนาะ
งัวเขาทุกมือออกทุกมือค่ะ
งัวเขาเสมอออกเสมอครับอยู่นี่
แมนค่ะบางโตท้ายไปแล้วก็สิมีงัวเก่าประมาณโตสองโตแล้วก็สีส่วนมากสิเป็นงัวหมุนเวียนเขาเรื่อยๆอะค่ะ
อืม พอมันมันทายอยู่สองมือเนาะ
แมน อาทิตย์หนึ่งทายสองเทื่อค่ะ
มาเทศนิ่งอยู่สายสองเทียมพี่น้อง
ค่ะ
พอกันชิบหนาชิบไหมเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ชิบนี้นั่นทั่วกับสง่าฟาร์มสวัสดีครับ
ค่ะ